สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้กะบ่าย 2 สิบ่าย 3 แล้วนะคะ คนกำแพงกะสินำแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเสริฐนะคะเนาะ มานำเสนอให้พี่ๆได้ชมตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะคะเนาะ ซึ่งเมื่อเช้าคนกำแพงกะไปธุระนะคะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านกะสิลงให้เลยนะคะเนาะ กะเห็นพ่อก็ลงไปบ้างแล้วนะคะ สำหรับแนวทางต่างๆ ช่องนั้นช่องนี้นะคะ หลายช่องนะคะเนาะ กะตอนนี้กะเซียนน้อยกะยังบ่ทันได้มีตัวเลขเลยค่ะ มีแต่ของพ่อเสริฐนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้บ่ได้จอยกันนะคะ กับของเซียนน้อยนะคะเนาะ ของเซียนน้อยน่าจะเป็นรอบหลังนะคะ บ่ทันได้มีตัวเลขมาให้เห็น บ่ทันได้มีตัวเลขแนวทางอิหยังมาเลยนะคะเนาะ ตอนนี้เอาของพ่อเสริฐไปก่อนนะคะ พี่ๆค่ะ เอาไปเป็นน้ำจิ้มก่อน พิจารณาเบิ่งก่อนว่าอยู่ในเซตที่พี่ๆชอบใจบ่ หรือเป็น เขาเรียกว่าอิหยังอะค่ะ เป็นทางเลือกที่ว่าเฮาเล็งไว้บ่ <laughs> เป้าหมาย เป้าหมาย เรียกว่าเป้าหมายนะคะเนาะ เป็นเป้าหมายที่เฮากำหนดไว้หรือเปล่า ตัวชอบ ตัวเน้น ตัวหนักหรือเปล่านะคะเนาะ เฮาก็สิมาเบิ่งกันนะคะ กะเดี๋ยวเฮาสิลองไปเบิ่งของเก่าของพ่อ ของพ่อเสริฐของงวดที่แล้วนี่มีอิหยังเด่นบ้างนะคะ อ๋อ มีแต่ของเซียนน้อยอะค่ะ เซียนน้อยก็ติดเลขวิ่งนะคะเนาะ เดี๋ยวเบิ่งของเซียนน้อยก่อนก็ได้ค่ะ เซียนน้อยก็บ่ตรงเป้าหมายกันนะคะเนาะ ติดแต่เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งเซียนน้อยนี่เข้าทุกงวดค่ะ ถ้าพี่ๆเอาไปรูดเอาไปวิ่งก็มีกำไรนะคะเนาะ เพราะว่าเขามีแค่สองหมายเลขให้รูดให้วิ่งนะคะเนาะ ก็มีกำไรทุกงวดนะคะ เพราะว่าแนวทางของเซียนน้อยเท่าที่คนกำแพงนับเบิ่งทั้งเบิดเลย 35 งวดนะคะเนาะ ผิดไปแค่ 8 งวดหรือ 9 งวดเนี่ยค่ะ แนวทางก็เข้ามาที่ 20 กว่างวด ถ้าเฮารูดนี่เฮาก็กำไรเหลือเฟือค่ะ เอาแค่ในเว็บที่ว่าเพิ่นเล่นบาทละ 900 นะคะเนาะ รูดเฉพาะบนนี่จั่งใดก็บ่พลาดนะคะ บ่มีพลาดเลย เฉพาะบนเนี่ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งของพ่อเสริฐนะคะเนาะ งวดที่แล้วนี่ เดี๋ยวเราก็สิไปพบกับงวดนี้กันนะคะ พี่ๆ แนวทางของพ่อเสริฐนะคะ ลาวพัฒนาของพ่อเสริฐนะคะ งวดที่แล้วนี่แนวทางออกอยู่ที่ 036 หรือว่า อ๋อ 072 ค่ะ หมูแพงลืมไป ของงวดที่ผ่านมานี่นะคะ บ่แม่นงวดก่อน 072 นะคะ 00 นะคะ นี่ของพ่อเสริฐนะคะเนาะ ลาวพัฒนาวันที่ 3 นะคะเนาะ นี่ของพ่อเสริฐนะคะเนาะ พ่อเสริฐก็วาง 4 5 9 นะคะ รูด 4 นะคะ แนวทางปรากฏว่าแนวทางบ่มี 4 อะค่ะ ก็พลาดไปนะคะ แต่ว่าของพ่อถ้าพลาดเตรียมค่ะ เตรียม เพราะของเพิ่นสิต้องมาสามตัวตรงค่ะ สามตัวเกิดแน่ค่ะของพ่อ ถ้าของเพิ่นผิดอะ ถ้าผิดพลาดแบบนี้นะ เพิ่นบ่อยู่แล้วค่ะ เพิ่นต้องเกิดแน่ สามตัว สามตัว สองตัวได้เกิดแน่ค่ะ นะคะเนาะ ก็เดี๋ยวมื้อนี้ตอนนี้เฮาสิไปพบกับของพ่อเสริฐก่อนนะคะ วันที่ 5 กรกฎานะคะเนาะ เป็นวันจันทร์ค่ะ เป็นวันศุกร์ ขออภัยค่ะ เป็นวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ที่ 5 นะคะเนาะ วันศุกร์ที่ 5 วันศุกร์ที่ 5 นะคะ ลาวพัฒนานะคะ ของพ่อเสริฐนะคะ มา คนคำแพงเฮ็ดไว้แต่เช้าแล้ว แต่คนคำแพงไปธุระ เพิ่งกลับมาธุระก็ยังบ่เสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวลงของพ่อเสริฐแล้วก็สิได้ออกไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ยังบ่จบ เด่น 2 รอง 3 นะคะ กัน 7 นะคะ รูด 3 ค่ะ สองตัวเพิ่นสิเขียนล่างบน ตอนแรกของคำแพงยังบ่ทันได้เบิ่งตำแหน่งว่าล่างหรือบน เขียนตัวเลขไปแล้ว เพิ่นบอกว่าล่าง เฮาก็เลยต้องใส่ล่างนะคะ ถ้าไปใส่บนก็สิผิดตำแหน่งเพิ่น นี่ค่ะ 79 นะคะ 53 33 13 ค่ะ 23 73 ค่ะ 21 77 63 22 ค่ะ บน เอ้ย ล่างค่ะ <laughs> ขออภัยค่ะ ล่างนะคะ ล่าง ล่าง ของลาวพัฒนานะคะ วันที่ 5 ของพ่อเสริฐนะคะ ของอาจารย์พรประเสริฐ ตำแหน่งล่างนะคะ เบิ่งตัวหนังสือทางหน้าค่ะ สาปากบ่ได้ดอก เว้าไปทั่ว บนนะคะ มาบนเลยค่ะพี่ๆ 48 ค่ะ 20 ค่ะ 66 ค่ะ 32 83 61 03 และ 82 ค่ะ 6 69 นะคะเนาะ สามตัวก็มี 923 763 123 นะคะ 022 320 นะคะ 377 092 ค่ะ นี่เป็นตำแหน่งเลขสามตัวนะคะเนาะ พ่อกะ โอ้ ของเพิ่นยานะคะนะ สามตัวนี้อย่าพลาด อย่ากระพริบตาค่ะ เดี๋ยวตั้งเลยละของพ่อเสริฐเนี่ย ก็ขอให้พี่ๆมีโชคนะคะ มีโชคมีหมานนะคะเนาะ เดี๋ยวสักคนกำแพงกลับมาจากธุระ คนกำแพงสิมาจ่อยแนวทางของเซียนน้อยให้พี่ๆนะคะนะ ถ้าทันนะคะมื้อนี้นะ ถ้าบ่ทันก็เอาไว้ไฟหน้าวันจันทร์เจอกันนะคะ แต่แกสิพยายามค่ะ สิพยายาม ขอให้พี่ๆโชคดีกับแนวทางพ่อเสริฐนะคะเนาะ สิได้บ่ต้องสับสนค่ะ ลงทุนเจ้าเดียวแล้วสิได้บ่ต้องสับสนกัน เดี๋ยวเจ้าหนึ่งให้อย่าง เจ้านี้ให้อย่าง บ่จ่อยกันจักเทื่อนะคะเนาะ เวลาเฮาตั้งใจสิเล่นตัวนี้ เดี๋ยวมีตัวนู่นตัวนี้มาแจมก็สิเฮ็ดให้เขวไปอีก เอาแบบเต็มๆเลยดีกว่านะคะเนาะ <laughs> เจ๋งๆดีกว่าของอาจารย์ใหญ่นั่นแหละดีแล้วนะคะเนาะ ก็ขอบคุณพ่อเสริฐนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐมาตลอดนะคะเนาะ ก็ขอให้พี่ๆมีโชคนะคะนะ กดติดตาม กด Subscribe กดไว้นะคะ สิได้เจอกันทุกคลิปทุกคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ